สวัสดีครับ ผมอาจารย์โต้งนะครับ สอนตัดผมชายหนองคายนะครับ ผมเพจอันดับหนึ่งของหนองคายในการสอนตัดผมชายนะครับผม วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศการเรียนการสอนของเรานอกสถานที่นะครับ พานักเรียนออกหน่วยบริการตัดผมฟรีแบบนี้ทุกวันนะครับ ที่ หน้าตลาดแจ้งสว่างทุกๆวันนะครับผมเราจะพานักเรียนมาฝึกฝีมือแบบนี้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจอยากจะเรียนตัดผมชายนะครับ ก็สามารถติดต่อขอสมัครได้ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า แปด แปด เจ็ด นะครับ หรือจะเป็นทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ทางเพจนะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้ก็คืออ่า ราคาสอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีอุปกรณ์การเรียนครบชุด ฟรีที่พัก ฟรีน้ำไฟนะครับผมรับประกันหนึ่งเดือนเป็นนะครับผมสอนให้หมดเลย ตัดสระเซ็ตซอยแกะลายทำสีปรับแต่งอุปกรณ์ซ่อมอุปกรณ์นะครับผมงานแกะลายงาน ทรง แฟชั่นนะครับผมหรือว่าแนววินเทจนะครับผมสอนให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะครับ เนี่ย ตัดเสร็จแล้วก็มีการเซตนะครับ โอเคปล่อยลูกค้าได้เลยถ้าเรียบร้อยแล้ว ตัดเสร็จก็จะมีการเซตนะครับผมสอนให้หมดนะครับใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งกรรไกรปัตเตอร์เลียนด้ามมีดโกนนะครับสอนให้หมดเลยนะครับ
อ่าได้ครับโค้ชตอนนี้ผมอยู่แจ้งสว่างนะตลาดแจ้งสว่าง
โอเคขอบคุณครับ อ่ะคนต่อไปมาเลยครับตัดไหมฮะ
ตาม มานั่งกับพ่อหน่อย
นะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ ของนักเรียนทุกๆคนนะครับ
ก็นี่เกียร์หน่อยได้ อะไรอะไร
นักเรียนคนนี้ก็เพิ่งมาเรียนได้วันที่สองนะครับผมได้ออกหน่วยวันที่สองนะครับ ดูการใช้ อุปกรณ์การจับอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะมี เพื่อนๆคอยแนะนำนะครับ ได้ตัดหมดนะครับทรงแฟชั่นทรงมาตรฐานครับทรงนักเรียนรองทรง undercut นะครับ skin fade นะครับผม บรรยากาศการออกหน่วยก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะครับผม หากท่านใดกำลังมองหาที่เรียนตัดผมชายอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อคอร์สหนึ่งผมรับแค่สิบท่านเท่านั้นนะครับผมมีครูสอนสามคนต่อสิบท่านนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อขอสมัครได้เลยนะครับผมรับประกันว่าหนึ่งเดือนเป็นแน่นอนนะครับเปิดร้านได้แน่นอนครับ มาเรียนสม่ำเสมอมาเรียนทุกวันผมรับประกันเลยเป็นแน่นอนครับ เปิดร้านได้ทุกคนนะครับผม อุปกรณ์การเรียนผมมีให้ครบชุดนะครับมาแต่ตัวได้เลยนะครับ ที่พักอาศัยผมมีให้ครบเรียบร้อยนะครับผม
ยังไม่เจอยังไม่เจอที่ก่อน
ค่าน้ำค่าไฟรวมใน หมื่นห้าพัน แล้วเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์รวมใน หมื่นห้าพัน เรียบร้อยนะครับ หนึ่งเดือนรับประกันเลยเป็นแน่นอนครับผม
อยากตำรวจจับจ่อย ว่าไงก่อน ก็ได้บอกนะ
หากท่านใดที่อยู่ในตัวจังหวัดหนองคายนะครับยังตัดสินใจไม่ได้ หรือยัง ไม่รู้ว่าการเรียนการสอนของเราเป็นยังไงก็สามารถแวะมาดูได้เลยนะครับที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับผมทางเข้าตลาดแจ้งสว่างทุกๆวันนะครับ หรือจะเข้าไปดูบรรยากาศที่ร้านก็ได้ครับช่วงเช้าช่วงเช้าผมก็จะสอน ทฤษฎีนะครับสอน การโกน สระไดเซ็ตนะครับผม ถ้าออกหน่วยอย่างนี้เราก็ออกมาฝึกตัดได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปสอนต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดสนใจก็สมัครมาได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ